สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนนะคะความรู้โหรที่ 20 เนี่ยนะคะเกี่ยวกับการดูคู่ครองจากภพปัตตนินั่นเองนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะก็ เราทราบอยู่แล้วว่าเวลาเราดูคู่ครองเนี่ยนะคะเราก็จะดูจากเดือนที่ 7 จากลัคนาก็คือเรือนปัตตนินั่นเองทีนี้เวลาเราดูส่วนใหญ่เราก็จะดูจากดาวเจ้าเรือนปัตตนิดูจากดาวลอยนะคะที่อยู่ในเรือนปัตตนินะคะแต่เขาเพิ่มเติมว่าถ้าไม่มีดาวที่อยู่ในเรือนปัตตนิบางทีเนี่ยก็ดูจากดาวที่กุมลักษณ์ได้ด้วยนะคะก็เป็นการดูควบคู่กันไปทีนี้ดาวเหล่านี้นะคะมันก็จะบ่งบอกว่าเรามีโอกาสที่จะเจอคู่ครองลักษณะแบบไหน ทำอาชีพอะไรนะคะเรามาฟังกัน ถ้าเป็นดาวอาทิตย์นะคะเราก็มีโอกาสเจอคู่ครองในลักษณะเป็นรูปร่างสันทัดผิวเนื้อดำแดงนะคะแล้วก็อาจจะมีดวงตาที่โตหน่อยเนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะมีผมหยักโศกนิดๆอย่างนี้ก็ได้ นะคะอาชีพส่วนใหญ่ก็จะเป็นรับราชการนะคะอันนี้คือดาวอาทิตย์ ถ้าเป็นดาวจันทร์ ถ้าดาวจันทร์อยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะรูปร่างบอบบางหน่อยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ดูอาจจะดูสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็มีจริตผู้หญิงหน่อยคือ จะเหมือนกับมีจริตอะนะคะเป็นคนบุคคลที่ มีเสน่ห์นะคะเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ คนดูเรียบร้อยอันนี้คือลักษณะดาวจันทร์ส่วนอาชีพก็คือค้าขายของสวยๆงามๆก็ได้นะคะอันนี้ก็ได้อยู่แล้วก็ อาจจะ เก่งในด้านประดิษฐ์ประดอยเย็บปักถักร้อยได้ด้วยเนี่ยนะคะหรือถ้าเป็นผู้ชายมีดาวจันทร์เนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานละเอียดได้ด้วยเช่นกันแล้วก็ยังบ่งบอกถึง การซื้อขายหรือว่าการค้าขายที่เกี่ยวกับของเหลว หรือว่าเช่นน้ำกับน้ำมันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วก็เป็นลักษณะการซื้อมาขายไปนะคะคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับดาวจันทร์ต่อไปนะคะดาวอังคารบุคคลที่มีดาวอังคารเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนปัตตนิหรือว่าเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วคู่ครองก็จะเป็นคนที่ดูทะมัดทะแมงผิวเนื้อดำแดงเนี่ยนะคะไม่สูงไม่ต่ำ นะคะเป็นคนเหมือนใจร้อนหน่อยโทสะง่ายหน่อย นะคะเจ้าชู้นะคะแล้วก็เป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวเนี่ยอันนี้ก็คือลักษณะดาวอังคารส่วนอาชีพก็จะเป็น อาชีพที่ ทำที่เกี่ยวกับเป็นวิศวกรนะคะเป็นทหารเป็นตำรวจอย่างเงี้ยนะคะ ได้ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับงานช่างทุกประเภทเลยอันนี้คือลักษณะดาวอังคารค้าขายเกี่ยวกับเหล็กก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะดาวพุธ ดาวพุธนี้บุคคลที่มี ดาวพุธอยู่ในเรือนปัตตนิก็จะเป็นในลักษณะ ได้คู่ครองที่เป็นคนที่สันทัดนะคะไม่สูงไม่ต่ำ ท้วมออกนิดๆก็ได้นะคะผิวสองสี ก็ได้หรือว่าผิวขาวเหลืองก็ได้เนี่ยนะคะนี่คือลักษณะดาวพุธ อุปนิสัยคือเป็นคนพูดเก่งเจรจาเก่ง พูดจาอ่อนหวานนะคะทำอาชีพก็เป็น PR ประชาสัมพันธ์เป็นเสมียนทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินเป็นเซลแมนได้เลยนะคะนี่คือดาวพุธ ส่วนดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสถ้าอยู่ในเรือนปัตตานีก็จะได้คู่ครองลักษณะ สูงโปร่งก็ได้หรือเป็นคนที่ไม่สูงไม่ต่ำก็ได้ผิวออกค่อนข้างขาว มีตำหนิไฝปานอยู่ที่หน้าผากนะคะเช่นมีไฝมีขี้แมลงวันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่หน้าผาก แล้วก็อาชีพก็เป็นครูบาอาจารย์ทนายความ แล้วก็เป็นนักปราชญ์อย่างเงี้ยนะคะได้เป็นหมอได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มองเห็นส่วนดาวศุกร์นะคะบุคคลที่มีดาวศุกร์อยู่ในเรือนปัตตนิ คู่ครองก็จะเป็นในลักษณะที่ สวยงามหรือว่ารูปหล่อ รูปร่างพอเหมาะพอควรนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่รักสวยรักงามอย่างเงี้ยได้ขี้หึงอย่างเงี้ยได้นะคะอันนี้คือลักษณะดาวศุกร์อาชีพก็ทำงานเกี่ยวกับข้องกับการ งานบันเทิงอย่างนี้ก็ได้ค้าขายเสริมสวยทำอะไรที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆได้นะคะอันนี้คือลักษณะดาวศุกร์ นะคะ แล้วก็ดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์นี้ก็จะเป็นรูปร่างที่ค่อนข้างจะ สูงนิดนึงก็ได้เนี่ยนะคะแล้วก็หลังค่อมผิวคล้ำหน่อยนะคะ สองสีก็ได้หรือว่าค่อนข้างคล้ำหน่อย แล้วแต่ดาวอะไรมาผสมด้วยนะคะมันก็จะมีอะไรหลายๆแบบแล้วก็บางคนอาจจะมีแก้มบุ๋มหน่อยนะคะอันนี้คือลักษณะดาวเสาร์ส่วนอาชีพก็เป็นอาชีพรับจ้างกรรมกร ขับรถหรืออาชีพที่ใช้แรงงานหรืออาชีพที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆอย่างเงี้ยได้นะคะคือลักษณะดาวเสาร์เกษตรกรรมเป็นเกษตรกรนะคะได้หมด นี่คืออาชีพดาวเสาร์ส่วนดาวราหูค่ะคนที่มี ดาวราหูอยู่ในเรือนปัตตนิคู่ครองก็จะมีลักษณะค่อนข้างท้วมเตี้ยหน่อยนะคะแล้วก็ผิวคล้ำผิวดำผิวสองสี นะคะ แล้วก็ บางที เราก็อาจจะดูแล้วก็ ลงพุงนิดๆอย่างนี้ได้ด้วยนะคะลักษณะดาวราหู ส่วน ดาวเกตค่ะ บุคคลที่มีดาวเกตในเรือนปัตตนิส่วนใหญ่แล้วจะได้คู่คนต่างชาตินะคะรูปร่างอาจจะไม่สมส่วนหน่อยนะคะอาจจะแคระแกนหน่อยก็ได้อันนี้ก็คือตามตำราแต่ความจริงแล้วเราเห็นเนี่ยนะคะบางทีก็ไม่ได้ตรงตามนั้นแต่ว่า เห็นได้ชัดก็คือ เป็นคนต่างถิ่นนั่นเองนะคะบางคนได้ต่างชาติเลยอันนี้คือดาวเกตนะคะแล้วก็ดาวมฤตยูค่ะสุดท้ายจริงๆเนี่ย รูปร่างก็เอาแน่นอนไม่ได้เนี่ยนะคะ แต่ว่าอาจจะผิวคล้ำหรือว่าสองสีเนี่ยนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คืออาจจะเป็น คนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะหรือว่าเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้ด้วยนะคะในลักษณะของ มฤตยูแต่ดาวมฤตยูเนี่ยอาชีพเขาก็เป็นอาชีพที่ทำงานเกี่ยวกับด้านไอที ด้านการสื่อสารนะเทคโนโลยีใหม่ๆเมื่อกี้ลืมพูดถึงดาวเกตว่าอาชีพเป็นอะไร ดาวเกตเนี่ย มันอาจจะขัดแย้งเพราะว่าดาวเกตเนี่ยความจริงแล้วเนี่ย เขาจะเป็นดาวนักบวชนะคะแต่คนที่เป็นนักบวชจะไม่ได้แต่งงานเพราะฉะนั้น อาชีพของคนที่มีดาวเกตอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ย คู่ครองของเขาเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยนะคะต่างชาติอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นอาชีพของเขาเกี่ยวพันกับภาษาต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนดาวมฤตยูก็เช่นกันเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ เพิ่มเติมก็คือด้านไอทีด้านเทคโนโลยีใหม่ๆได้ด้วยนะคะอันนี้คือดาวมฤตยูก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ศึกษาโหราศาสตร์ใหม่ถือว่าเป็นการทบทวนบทเรียนเนี่ยนะคะบางคนเนี่ย อาจจะเพิ่งเข้ามาฟังช่องนี้ครั้งแรกก็อาจจะได้เรียนรู้จากตรงจุดนี้แต่บางคนเนี่ยอาจจะได้ฟังจากคลิปเก่าๆมาแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นการทบทวนก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะมีสติในการใช้ชีวิตมากๆนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ